ตอนนี้เราเข้ามาแถว อ่ากิออนเขาเรียกแถวนี้ว่า ฮานามิโคโรนะครับ อืมถ้าอ่านไม่ผิดนะ อืม บรรยากาศไม่ต่างกับตอนคืนเลย กริบ เงียบกริบ ไม่มีใครหมดเลย เหมือนแบบ นี่ก็ไม่มีใครอยู่อ่ะ อ๋อดูสิครับเงียบ เดี๋ยวให้ดูนะ โล่ง ไม่มีอะไรเลย นะครับ เงียบ เงียบมากๆ นะครับนี่ คือเขา คือคนแถวนี้เขาเป็นอะไร คือเขาขี้อายหรือเปล่า <laughs> ครับ คนแถวนี้เขาแบบ ไม่อยากพบเจอผู้คนหรือยังไง <laughs> โอ้ย เงียบเงียบจริงๆเลยนะแบบ เงียบเงียบอ่ะคือไม่รู้จะอธิบายว่าเงียบยังไงอ่ะ ไหนมีคนเดินอยู่ป๊อกแป๊กแป๊กนี่หน่อยๆมีรถผ่านบ้าง นะครับ ขนาดคนยังไม่เดินเลยเกชานี่จะเจอไหม แต่ เซ็ง <laughs> ดูดิ เนี่ยไม่มีใครเลยนะ
あの、まだこのまま休みやわ。
ใช่
そやな。あ、ド、ドライアイスまた入れといて。
นะครับนี่ก็เป็นซอยนี้ ไม่มีใคร
うん、はいはい。
ไม่มีใครเลย ใช่ อืม ที่จะเห็นมีเดินนะครับส่วนมากผมว่าจะเป็นพวกนักท่องเที่ยวมากกว่าแบบคนที่แบบสะพายกล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ย คนพื้นที่จริงๆว่าไม่มีอ่ะ ดูดิ เงียบกริบ เรามาเดินฝั่งนี้มา มาเดี๋ยวให้ดูซอยเล็ก นี่ก็ไม่มีใคร คือพวกเขา พวกเขาไปอยู่ไหนกัน <laughs> หรือมันเป็นกฎของพวกเขา เรางง นี่นะครับ ไม่มีอะไร นี่ก็ไม่มีอะไร ไปอยู่ในงาน เดี๋ยวเดินสักพักกันแล้วกันนะ เดี๋ยวขอวนดูหน่อย เฮ้อ ผมมาเจออยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือแถวเนี้ยส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารใช่ไหมครับ ผมมาอ่านป้ายป้ายหนึ่ง อ่านราคาอาหาร โคตร ยังแพง เออผมแบบ อืม อะไรเนี่ย แพงมาก นะครับดูแบบแต่ละนี่แบบ เป็นหลักพันขึ้นนะครับหลักร้อยเยนไม่มีนะ จะมีก็เป็นเพราะเครื่องดื่มนะ อันนี้นี่ แปดพันห้านะครับแปดพันห้าร้อยเยนนะอะไรเนี่ยที่เขียนเกียว คืออะไรสักอย่างอะไรอะไรของเขา อันนี้นะครับเก้าพันหกนะครับ โอ้แม่เจ้าอะไรเนี่ย อันนี้สามพันกว่า สองพันสองพัน โห อะไรเนี่ย แพงแท้ คิดว่านะแถวนี้เขาคงแบบ เอาแบบอาหารเขาแพงใช่ไหมเขาแบบเขาคงแบบจ้างแบบ เกชาจ้างไมโกะมา เขาจ้างไมโกะจ้างเกชามาเสิร์ฟเลยคิดว่านะ นั่นแหละ ก็เลยแบบ นะแบบ ยังไงอะแบบไมโกะเจเกชาเงี้ยหาตัวยากใช่ไหมเขาก็เลย คือเลยแบบต้องแบบเหมือนอัพค่าตัว ใช่ไหม โอ้ยทำไมมันเงียบจัง โอ้ย แหม ไปหลบกันอยู่ไหน ป่ะเราหาเดินวนต่อกันแล้วกัน ตอนนี้ก็ เดินเล่นนะครับ ก็เราก็มาถึง อ่าวัด หรือศาลเจ้านะแต่นี้ผมไม่รู้จักชื่อนะเพราะผม ไม่ไม่ได้หาข้อมูลมานะเพราะว่าผมกลับมามาดูแต่ อ่าไมโกะมาดูแต่เกอิชาอย่างเดียวนะผมไม่ไม่ได้ศึกษาแถววัดพวกนี้นะครับ ก็มันจะเป็น นะครับมันจะอยู่ใกล้ๆกับแถวเกียงนี่แหละครับผมก็เป็นแบบศาลเจ้าวัดเก่าๆนะครับดูจากสภาพแล้วคงเก่าอะครับแล้วก็ บริเวณก็จะเป็นแบบสวนเป็นต้นไม้นะครับ อากาศดีครับผมเย็นดีนะครับข้างนอกเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามานะร้อนนะครับแต่พอเข้ามาข้างในวัดแล้วอากาศเย็นอยู่นะครับ สังเกตแล้วฟังดีๆจะมีเสียงจิ้งหรีดดังมาก นะครับ ผมเห็นเขาเดินผมก็เลยเดินตามเขามานะ ก็มาเจอวัดแถวนี้มีหลายที่นะแถวใกล้ๆเกียวเห็นมีวัดอะไร ประมาณสามสี่ที่มาครับเห็น เนี่ย นะครับ ให้ดูนะครับนี่ก็เป็น จะเรียกว่าเป็นวัดหรือว่าเป็นศาล ก็เรียกไม่ถูกนะผม นะครับเนี่ยดูจากสภาพเก่านะแต่คิดว่าเข้าข้างในไม่ได้นะครับ เพราะเห็นเขากั้นอะไรไว้อยู่ ถ้าใครแบบมาแถวเกียงแล้วแบบไม่เจอไมโกะไม่เจอเกชาแบบผมก็นะครับ ก็มาหาเดินเล่นแถววัดก็แล้วกัน <laughs> ฆ่าเวลานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นะครับ เห็นเราเดินเขาเห็นเขาเดินทางนู้นเดี๋ยวเราลองเดินตามเขาดีกว่า เผื่อจะมีอะไรบ้าง นะเราเดินฆ่าเวลา รอเกชา พอเราเดินมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะมาเจออีกศาลเจ้าศาลหนึ่งนะครับ ซึ่งศาลเจ้าที่นี่นะสัญลักษณ์ก็จะเป็น เป็นหมูอ่ะ อ๋อเห็นหมูอยู่ในรูปปั้นหมูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร นะ นี่แหละครับก็เราก็เดินเล่น แหมนึกว่าไมโกะแต่งนี่ซะ นะครับ ป่ะเดี๋ยวให้ดู นี่สัญลักษณ์ของเขา นะครับนี่เป็นสัญลักษณ์ นั่นก็ใช่ นั่นก็ใช่นะครับ นี่แหละครับศาลเจ้าที่ว่า ก็เงียบๆนะครับบรรยากาศ ผมคิดว่าแถวกิอองนี่จะคลึกครื้น ผมคิดว่าแถวกิอองนี่นึกว่าจะคลึกครื้นนะแบบเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับแบบนึกแบบคนเยอะเดินเต็มที่ไหนได้นะ เงียบ ไม่ที่เขาแบบคลึกครื้นเขาแบบเดินก็เพราะแบบเขาอยากเจอไมโกะอยากเจอเกชา แต่พอแบบบางทีแบบมาแล้วไม่เจอเขาก็เลยไม่มากันหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองกลับไปเดินแถวกิอองอีกทีดีกว่านะฮะเผื่อจะเจอ นะ อ่าเมื่อกี้นะครับ แอบไปกินข้าวมานะครับพอดีหิวข้าวและอีกอย่างคิดว่าแบบเดี๋ยวถ้าแบบไปเช็คเอาท์แล้วแบบลากระเป๋ามาแล้วแบบค่อยมากินข้าวเนี่ยมันจะลำบากนะครับเดี๋ยวได้ไปหาซื้อของแล้วก็เลยแบบกะว่ากินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์แล้วเราก็ลากกระเป๋าไปหาซื้อของฝากซะง่ายกว่านะครับซึ่งผมก็มาที่ร้านที่เรามาเมื่อคืนนะแต่ อ่าเมื่อกี้กินหมูมานะ <laughs> เมื่อคืนเรากินไก่นะมันไม่กินนะครับเดี๋ยวแนะนำนะครับร้านนี้ สเกียเนี่ยครับผม ซึ่งส่วนมากเขาจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม นะครับเนี่ย ร้านนี้มี นะครับก็มีทั้ง นี่เขาเขียนว่ากิวดองนะครับแต่จริงๆก็มีหมดนะครับเป็น เนื้อเนื้อหมูไก่ปลาก็มีนะครับ เมื่อกี้เห็นปลาไหลด้วยนะครับก็ นะครับผมแนะนำว่าแบบถูกนะครับถูกแล้วก็เร็วด้วยนะครับเหมาะสำหรับแบบคนที่แบบเที่ยวแบบเที่ยวแบบงบประหยัดนะครับ แนะนำแนะนำอร่อยด้วยนะครับ นั่นแหละอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปเช็คเอาท์ก่อนนะครับเช็คเช็คเอาท์โรงแรมแล้วก็จากนั้นเราก็ไปหาซื้อของฝากแล้วก็เราก็เตรียมตัวกลับนะครับขึ้นรถขึ้นชิงกันสี่สามโมง เลยครับเดี๋ยวกลับไปเช็คเอาท์ก่อน ตอนนี้เดินออกออกมาจากกิอองแล้วนะครับก็ อ่าจะบอกว่านะครับ ถ้าเจอไมโกะตอนวันหายากมากนะครับเพราะว่า มันร้อนมั้งมั้งครับคิดว่านะเขาก็เลยไม่ออกมาแต่เมื่อกี้ผมเจอนะเหมือนจะเจอเป็นแบบ ไมโกะที่แบบไม่ได้แต่งหน้าครับแต่ขอขอเขาถ่ายรูปแล้วเขาไม่ให้ถ่ายนะ อืมเขากลัวแบบเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขาเลยหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอ่านะครับก็ อันนี้ตามคลิปนะถ้าอยากเจอนะไมโกะตอนที่แบบแต่งหน้าที่แบบเต็มสูตรเลยอะผมว่าให้มาประมาณสัก ห้าโมงอะ ห้าโมงหกโมงทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยลองมาเดินแถวเนี้ยนะ อาจจะเจอนะ อาจจะเจอเยอะกว่าผมเมื่อคืนมาดึกหน่อยเจอแค่สองคนเนี่ยนะครับ นะเสียดายนะที่เราแบบ เจอแป๊บๆถ่ายรูปมันเออแล้วอีกอย่างนะครับเขามีแบบ ที่แบบเป็นโชว์อ่ะอ่าคือแบบเข้าไปดูโชว์อย่างเงี้ยแต่แต่เสียเงินไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ลอง search ดูแล้วกันดูโชว์แถวเนี้ยที่กิโอเห็นเห็นจะมีรู้สึกมีนะฮะ นะครับสรุปแล้ววันนี้ที่เกียวโตเราก็ได้แค่นี้นะฮะก็ โอเคครับเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวสักพักเราก็ หาซื้อของฝากแล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านนะครับก็ทริปหน้าเราจะไปที่ไหน ต้องมาติดตามแล้วกันนะครับสรุปแล้ววันนี้เราก็ จบที่ตรงนี้นะครับ จากกันที่เกียวโตครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันคราวหน้าครับผม สวัสดีครับอย่าลืมนะครับ โอโคเชียซ เกียวโต จ้าเนี่ยสวัสดีครับบ๊ายบายครับ